มาดามสวัสดีค่ะ
บ่มีดอก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยเนาะค่ะเนาะเป็นจังใดเนาะพี่น้องผู้ใดถือเลขเนี่ย
จ้า
<laughs> ทักทายสุกูสุก้นนะคะ
โอ้ยเนาะ เสียดายคักเนาะเสียดาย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 
เจตังกับมาดามเป็นจังใดเฮาเฮาเป็นจังใดเฮา
โอ้ยเสียดายคักเนาะคือเสียดายคักแท้
แปดยังก็ว่างหัน
อุ๊ยแปดหก
แปดหกพี่น้องเลย
เนาะแปดหกกับเก้าหกแต่ว่ามีคนโทรมาว่าถูกอยู่เดะ
หกมันกลับหัวเนาะ
เอาหมอ
จ้า
เอาคือ
บางคนก็ถูกอยู่เขากลับกลับขึ้นอันนั้นแล้วแต่บุญวาสนาเนาะ
จากหกเป็น
เป็นเก้า
เก้า
เก้าอืมเนาะ
นี่แหละคือคือข้อหวยตัวจริง
เนาะ
เนาะมาทาง
<laughs> โอ้ยโทษหลายๆเลยเนาะ
ข้อหวยตัวจริงอันนั้น
อืม
เนาะห้าศูนย์ห้าแหมมันเสียดายคักแท้
จ้า แมนค่ะอ่ะ
คือฮ้อนแต่แดดโทษหลายๆเถอะ
เอามาเป็นหยังเอามองนี่ละได้อยู่เอามองนี่ละ
ย้านเพิ่นย้านหมานำ
ค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้านนี้มาดาม
อันเลขพระธุดงค์เพิ่นก็บ่มีดอกมีแต่เลขเจ้าของนี่ล่ะบัดทีนี้
ค่ะ
เอาเลขเจ้าของซะมันจะคักถ้าบ่ถูกก็มาให้ข้อยโลด
อ้าวว่าถือมาให้มาดามเลยบ้านนี้
เออ บ่ถูกมาให้ข้อยโลดนี่เลขข้อยฝันนี่
พันงวดใด
อะ
พันงวดใด
ข้อยว่าสามกับสี่นี่ต้องมาคักๆล่ะ
อืม
อืม
สามกับสี่นี่
เพราะว่าข้อย
ได้อยู่ได้
มัน
เพราะว่าข้อยฝันต่องวดคือจั่งฝันได้บักสีดาแม่นบ่ได้บักสีดาลูกหนึ่งถ้าแม่นเราตีเป็นนั่น
ค่ะ ค่ะ
สีดานี่เนาะมันก็สามกับสี่จั่งซี้นะแล้วก็มือก็ห้าเนาะบักสีดาก็ลูกกลมๆเนาะก็ศูนย์เนาะห้าศูนย์สามห้าศูนย์เลขมันออกพอเลขออกแล้วเราจะมาตีได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม มัน ค่ะ
บักสีดาพะนะสอเสือจั่งซี้นะโอ้ยห้าศูนย์สาม
อืม อืม มักซีดาแมนอยู่
เนาะ
เสียดายเนาะค่ะมาดาม
เสียดายเสียดาย
งวดนี้นี่อันนี้ที่เป็นเลขฝันแม่นบ่
อันนี้เป็นเลขฝันค่ะเลขเลขปู่บ่มีดอก
มีเลขหยังในก็เว้าสู่ เอฟ ซี ใหม่ก็ได้
อันเจ้าของอันนี้เจ้าของตีเอง
สี่สามสี่เจ็ด
ผู้หญิงสามคน
ผู้หญิงสามคน
ผู้หญิงนี่มันน้ำน้ำสี่เนาะผู้หญิงสามคน
ค่ะ ค่ะอืมผู้หญิงน้ำสี่มาสามคน
ไปเก็บ ไปเก็บ พากันไปเก็บหมากอ่าอิหยังก็หมากถั่วพู
หมากถั่ว
อืม
ถั่วพูแม่นบักถั่วพูเต็มผักผลไม้เนาะเราตีเป็นเจ็ด
พู ค่ะ
บ่รู้ว่าตีคือกันบ่
ผักผลไม้ตี
สามสี่เจ็ด
อืม
เป็นเจ็ด
เจ็ดสี่แล้วแต่เรามันอยู่นี่ล่ะ
อืมเอาโอ้ผักผลไม้มาดามตีเป็นเจ็ดเป็นบ่
แม่น
อ๋อแสดงว่าเคยเคยถึงเป็นบ่อันที่ว่าตีผลไม้กับผัก
ฮะ ห่วย
ฮะ
อันนี้ก็บ่รู้เด้อแล้วแต่คนตีเด้เนาะเราเข้าไปเบิ่งน่ะมันมีแต่เจ็ดเด้
อืม อื
อืม
ผักนั่น
มสามสี่เจ็ด
เออ
เดี๋ยวเอาสมุดมาเขียนสักก่อนตัดเออ
มักบ่ ฝันดีถ้ามันก็สามสี่
ค่ะ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดบ่ถือก็อย่าว่ากันเด้อก็เว้าสู่ฟัง
<laughs>
มันเป็นแนวทางเนาะมาดาม
เนาะ จ้า
ถือผิดกะอย่าว่ากันเฮากะมีหน้าที่หาให้เอฟ
เดี๋ยวเฮ็ดอันนี้ให้เพิ่นก่อน
ซี
เอาเอาใส่ใส่ว่าค่ะใส่
ค่ะ
เอาใส่นี่เด้อค่ะ
กระบอกเลยบ่ จ้า
มีน้ำแข็งมือบ่ต้องเอาออกเทใส่ไปเลย
โอ้ โอ้
แต่ว่ามาดาม
บ่เป็นหยัง
ค่ะค่ะ
กะเพิ่นกะแบ่งปันแนวทาง อันนี้มันจะเป็นความฝัน
จ้า อันนี้เป็นความฝัน
ของมาดาม นะคะ
แต่ว่าฝันบางหั้นก็โอ้เลขออกแล้วจั่งตีเป็นเนาะจั่งตีได้แหม
ค่ะ ค่ะ
เสียดายอยู่
แม่นอยู่เลขออกแล้วจังตีได้
แต่ว่าแนวมันสิมันก็ขึ้นหรือกับ
บาง บางคนก็สิว่าโอ้ย
บุญวาสนา
เลขออกแล้วตีถูกเป๊ะ ผู้ใดก็ว่า
เออ อันอันน้ำหยังก็จะลิ้นจี่บ่
เนาะค่ะ
จ้าลิ้นจี่
เลขออกแล้วถือเป๊ะ เอาผู้ใดถือแน่พี่น้อง ผู้ใดเลขออกแล้วตีถือแน่
อัน
หน้าประกาศเอามานั่งเลย
เอฟ ซี ให้มาตามบ่
เอฟ ซี ก็ถามอยู่เลขมาดามเล่เพิ่นว่าแปด
โอ้ย เขาเจ้าก็โทรมาคือเก่าเด้
เพิ่นว่าแปดหกกับแปดเก้าเจตัง
จ้า
ไปเล่นน้ำเพิ่นอีกแน่ว่าสั่นเจ้าบ่ไกลไปบ่กะกายอยู่นั่นล่ะเดี๋ยวจะไปซื้อน้ำน้ำเพิ่นก็เลยว่า ซื้อน้ำแล้วก็สิแวะถามเพิ่นเบิ่ง
แต่ว่าก็บ่น่าบ่น่าหลุดเนาะงงอยู่เดะ
เสียดายอยู่นั่นแหละเนาะ
จ้าเสียดายอยู่
เขาหาปากกาพี่น้องบ่ได้เขียนอันหาปากกาก็เขียนเลย
มักบ่
บ่ได้มาตัวเลขก็เป็นความฝันของมาดามเนาะ
จ้า
ไม่เกี่ยวกับสูตรใช่ไหมคะ
ความความฝันเจ้าของนี่ล่ะตีเอา
เอาเดี๋ยวนี้คือหมดคักเลยหมดคักหมดแน่เลย
ฝันเห็นไปนำกันนั่นผู้หญิงสามคนสามกับเจ้าของนี่ล่ะ
สามสี่เจ็ดบ่มาดาม
ไปนำกัน ไปนำกันนี่
พอพอ
สี่เจ็ด พค กค
สิบหกกคหกสิบเจ็ดเนาะค่ะเนาะอืมมาดามเลนะคะท่านผู้ชมก็สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขก็ของพระธุดงค์เจ็ดงวดติดกันจริงอยู่พี่น้องแต่ว่างวดเมื่อกี้
งวดที่เจ็ด น่าเสียดายเนาะ
ถ้า เลขต้องปีนมันจะเข้าแต่กะบ่ได้ถือว่าเข้าดอก แต่ว่าเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังมาดามเพิ่นบอกว่า
เสียดาย
มีคนถูกอยู่เนาะ
ถูกอยู่เพิ่นกลับเอาเพิ่นโทรมา
ก็อาจจะบ่ถูกหลายก็ดอกเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ ทำให้หลาด
แต่ว่างวดนี้เนี่ยบ่มีแล้วเนาะมาดามเนาะงวดนี้เพิ่นบ่ได้มากายมาเนาะ
เนาะ จ้ะ บ่ บ่บ่
ค่ะเฮาก็เลยจะได้แต่ตัวเลขของมาดามไปก่อนนะคะ เป็นความฝันนะคะ
จ้ะ เป็นความฝัน
อ่า
ฝันเห็นผู้หญิงสามคน เอาเดี๋ยวท่านไปเก็บบักทั่วผู้นี่
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอั่นฝันมังหันแม่นอยู่เด้ถ้าแม่นเตียวเนาะได้บักสีดาหน่วยหนึงแหมหลัง
ค่ะ
หลังจากเลขออกนี่ล่ะมื้อที่สองคืนที่สองอ่ะ จะฝันน่ะแล้วมันก็เป็นแบบเก่ามาแล้วจังซี้นะแบบเก่ามาอีกเป็นปริศนาแหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อือลองตีเบิ่งก็ได้ตัวเบิ่งก็ได้ตัวว่าสามกับสี่จะมาบ่งวดนี้เนาะก็ถึงว่าว่า
ค่ะ
อยากถ่าจักหน่อย
ลองตีเบิ่งเนาะ
อือ
ซื้ออยู่ได้ล่ะ
บ่ฝันมาคือเก่าอีกแล้วมันหันฝันว่าได้บักสีดาบ่ในความในนั้นยังเล่าอยู่เด้
ค่ะ
ในคลิปน่ะ
ค่ะ
ว่าได้บักสีดาลูกหนึงน่ะ
อืม
เออ แล้วบัดที่นี่ไปนำกันนั่นผู้หญิงสามคนสามกับเจ้าของอ่ะ
ค่ะ
เออ ไปละไปเห็นบักทั่วผู้นี่งามงามเต็ม เต็มคือจังเป็นรั้วรั้วสมัยเก่าจังซี้แหมอ่า เขาไปเบิ่งแล้วบักทั่วผู้มันสิเป็นแบบกึ่งผักผลไม้จังซี้นะมันเจ็ดมา
เป็นจะได้ป่ะเนี่ย เลขนำโชคคือเลขเจ็ด
แม่นค่ะ
อืม
แต่ว่าสามสี่เจ็ดนี่เจ้าของตีเอง
แสดงว่า
เพราะว่าเจ้าของคิดถึงตอนฝันว่าได้บักซีดานั่นสัวเสือเนาะถ้าเขาตีแล้วอ่ะหาซื้อสามมาตัวเลขออกแล้ว
ก็เป็น <laughs> ฝันเห็นวักซีดาเนี่ยจะเป็นสามหรือเป็นสี่ด้วยแอนบ่อ๋อกสิประมาณนี้
เฮ้ยเนาะ บัดที่นี่เจ้าของก็เลยมาตีใส่แบบคล้ายๆกันกับฝันงวดก่อนน่ะก็เลยตีออกมาได้สามสี่เจ็ด
ค่ะ
เฮาก็ไปหมุนเอา
อืม
แต่ว่าเจ้าของมักหลายนั่นสามสี่เจ็ด
สาม ตัวที่มักที่สุดมาดาม
แม่นนี่
อ่ะ พี่น้องแคป อ่ะ มาดามช่วยนะคะ
ได้บ่เห็นบ่
เห็นเห็น
สามสี่เจ็ด
เห็นเห็นอยู่
ฝัน
ค่ะ โอเค
แม่นฝันฝันมาแบบ
ชัดชัด
แบบเก่าอีกอะนะ
ค่ะ ฝันแบบเก่า
แม่นฝันคือจั่งได้บักสีดานั่น
ก็เป็นตัวเลขที่ว่ามั่นใจในตัวนี้เนาะสามสี่เจ็ดถ้าตัดเล่นเนี่ยจะเป็นสามสี่สี่สามนะคะสี่เจ็ดเจ็ดสี่สามเจ็ด
ที่เห็น หลังหวยออกแล้ว แม่นค่ะ จ้ะ
เจ็ดสามเนาะมาดามเนาะนะคะ
เนาะ อุ๊ย
อ่ะ มาดามเลขกับฟันแม่นคือกันเด้พี่น้องคันผู้ใดที่เขามาติดตามนะคะ เลขพระธุดงค์ไม่ได้งวดนี้
ไม่ได
อัน้นี้เอาเป็นตัวเลขความฝันนะคะ
เอาเลขคอยนี่ล่ะจังมาหายถือคน
อ่ะสรุปสรุป
เนี่ย
ค่ะ
เนี่ยข้อยตีออกมาแล้วเนี่ย เนี่ย
มั่นใจเลย
มั่นใจอ่ะ
คิดว่ามา
บ่แม่นหยัง
คิดว่ามามันบอกในในความ
อืมเจ้าของซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วฮะเออ
อันนี้คือความรู้สึก ความรู้สึกเฮานี่คือต้องมา
แม่น
ค่ะเอาผู้ใดที่ติดตามมาดามนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะสามสี่เจ็ดอ่ะให้เบิ่งอ่ะตัวนี้ก็ได้มาดาม
ได้บ่คะเจ๊ ได้บ่บ่
โชว์ตัวนี้ให้ดูอีกชัดๆนะคะ
ได้บ่ ลูกหนึ่ง
แมน
เออพอเลขออกมาแล้วจังมาตีได้อื้
จะเว้าอยู่
บัดทีนี้ข้อยฝันไปผู้หญิงไปนำกันสาม สามคน
ค่ะ
ผู้หญิงสองคนกับเจ้าของเนาะก็เป็นสามแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ เจ้าคือฝันเห็นบักสีดาหลายรอบแถมรอบเดียวก็ฝันรอบนี้ก็ฝัน
บ่รอบนี้บ่ได้ฝัน
ถั่วพู
โอ้ทั่วผู้ทั่วผู้
รอบนี้ฝันฝัน โอ้ บักถั่วพู
โอ้ฝันเห็นบักทั่วผู้
รอบนี้ไปนำกันสามคน ผู้หญิงสามคนน่ะ ไปนำกัน
อืมอืมอืม
อืม
ไปแล้วไปเห็นบัก อ่า ไปคือจั่งไปเอาอิหยังเนี่ย ไปหาอิหยังนี่ล่ะ ไปเอา ไปบ่แม่นคือจั่งบ้านจั่งซี้เดะ บ่แม่นบ้านเมืองคนจั่งซี้เดะเป็นคือจั่งแบบสมัยโบราณจั่งซี้แหม
อืมแคปหน้าจอไว้สามสี่เจ็ดนะคะ ค่ะ
รั้วก็รั้วแบบเป็นรั้วไม้จั่งซี้เดะ
ค่ะ
อืม ไปแล้วก็ไปเห็นบักถั่วพูเนาะ ถั่วพูงามงาม
ค่ะ
นั่งคิดตั้งโดนเดะว่ามัน มันหมากอิหยัง
<laughs>
มาคิด จั่งมาคิดออกทีหลัง
มันงามแห้งมันบ่
งาม
ค่ะ
เก็บเอาเดะ
เก็บพร้อม
แม่นเก็บเอา
มาดามได้เก็บพร้อมก็แสดงว่าได้แล้วตัวสนะ
ข้อยก็เลยมานั่งตี ข้อย ฮ้วย มันกึ่งผลไม้มีแต่เจ็ด ข้อยเลยตีสามสี่เจ็ด
สาม สี่เจ็ดนะคะท่านผู้ชม
จ้ะ
อ่ะตามนี้
มักบ่ มักเราก็จั่งเอาเนาะ บ่มักเรา
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะมาดามเนาะ
ค่ะ เนาะ
อ่ะ
ความฝัน
อาจจะได้ขอบคุณมาดามหลายๆค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะโชคดีเด้อ
ขอบคุณค่ะ